Friend.
From K G slash three. I'm so happy to be here today with all of you. I want to say thank you our teacher and helping me learn and grow this year. Thank you to my friend for playing with me and making me laugh. Thank you to my family for always supporting me.
I have learned so much in kindergarten, like how to read, write, and count. But most importantly, we have learned how to be good friends and how to be kind to others. I am excited to move on the next grade and learn even more. I will always remember our time in kindergarten and the fun memory we make together.
Thank you all for being here today. Congratulations to my Euro Let's do it. Let's keep learning and growing together. Thank you.
Thank you.
หญิงนภาษากระลงชื่อเล่นชื่อน้องปายอยู่ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ หนูดีใจมากที่ได้อยู่ที่นี่ในวันนี้กับทุกๆคน หนูขอขอบคุณคุณครูที่ช่วยสอนหนูเรียนรู้และเติบโตขึ้น หนูขอขอบคุณเพื่อนๆที่เล่นกับหนูและทำให้หนูได้ยิ้มและหัวเราะ หนูขอขอบคุณครอบครัวที่คอยสนับสนุนเสมอมา หนูมาเรียนที่นี่ได้เรียนรู้อะไรมากมาย ในชั้นอนุบาลได้อ่านได้เขียนและได้นับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ หนูได้เรียนรู้การวิธีการเป็นเพื่อนที่ดี และแสดงความมีน้ำใจต่อผู้อื่น หนูตื่นเต้นมากที่จะได้ขึ้นชั้นต่อไป หนูจะจดจำช่วงเวลาในโรงเรียนนี้ และความทรงจำสนุกสนุกที่เราได้สร้างร่วมกันไว้ตลอดไปค่ะ หนูขอขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ และขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตน้อยรุ่นเดียวกัน ขอบคุณค่ะ
อยากจะคว้าไว้ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเท่านานเท่านาน อยากจะคว้าไว้รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป มา มาเถิดมารักกับฉัน ฉันจะเก็บเธอไว้กับใจ พร้อมจะอยู่กับเธอเสมอไปเหนื่อยเพียงใดนานเพียงใดจะทำเพื่อเธอ ขอเธออยู่เป็นคู่กับฉัน ฉันจะอยู่เป็นคู่กับเธอ รักและห่วงแต่เธอเสมอ อยากให้เธอเธอคนเดียวเป็นหนึ่งในใจ ซึ้งจริงๆเวลาที่ได้มาเจอ ซึ้งจริงๆเวลาเธอยิ้มมาให้ ทุกเวลาดวงตาไม่ยอมให้เพลอมองใคร มองเพียงแต่เธอเท่านั้น อยากจะขอขอให้ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป ขอเธออยู่เป็นคู่กับฉัน ฉันจะอยู่เป็นคู่กับเธอ รักและห่วงแต่เธอเสมอ อยากให้เธอเธอคนเดียวเป็นหนึ่งในใจ ซึ้งจริงๆเวลาที่ได้มาเจอ ซึ้งจริงๆเวลาเธอยิ้มมาให้ ทุกเวลาดวงตาไม่ยอมให้เพลอมองใคร มองเพียงแต่เธอเท่านั้น อยากจะขอขอให้ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป อยากจะขอขอให้ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป